สมิงร้ายแห่งหมู่บ้านชายดง ประพันธ์โดย รอรติการ สองตายายอาศัยอยู่ริมชายป่า ด้วยเพราะไม่มีลูกหลาน จึงไม่มีใครคอยดูแล ทั้งสองต่างก็หาเก็บผักเก็บหน่อไม้ตามชายป่า และริมห้วยใกล้ๆ บางวันก็ลงขายไว้พอได้ปูได้ปลามาประกอบอาหาร ให้ผ่านไปได้วันวันหนึ่ง และส่วนมากจะได้รับการเอื้อเฟื้อแบ่งปันจากคนในหมู่บ้าน ที่ออกป่าล่าสัตว์มา หรือหาของป่ามา ก็จะแบ่งมาให้แกเป็นประจำ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน ยาย ยายแย้ม ยายแย้มอยู่ไหมจ๊ะ เสียงร้องเรียกอันคุ้นหู ยืนเรียกคนทั้งคู่อยู่หน้าบ้าน นั่นก็ไม่ใช่ใคร สาวลำไพลูกสาวคนเดียวของพรานแม้น พรานใหญ่ของหมู่บ้านนั่นเอง อยู่จะอยู่ ขานรับก่อนที่จะเดินกระย่องกระแย่งออกมา อ้าวลำไพวันนี้เอาอะไรมาให้ยายอีกล่ะดูสิ ยายกับตาเกรงใจจะแย่แล้ว ที่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวไม่มีอะไรจะตอบแทนเลย โธ่ยายแย้ม อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ พอดีว่าพ่อแม้นน่ะได้หมูป่ามา ฉันก็เลยทำผัดเผ็ดแล้วก็ทาเกลือย่างมาให้ตากับยาย แล้วก็มีข้าวมาด้วยนะจ๊ะ ทั้งข้าวสวยสุกแล้วก็ข้าวสารจ้ะ โธ่ ขอให้จำเริญจำเริญเถอะนะลูก หลังจากให้ของกับสองผู้เฒ่า จึงได้ขอตัวกลับ ทั้งสองเฒ่ากินข้าวเย็นเสร็จ แล้วก็นั่งคุยกันอยู่ที่นอกชาน เพราะตอนนี้เพิ่งจะสิ้นแสงตะวัน แต่หารู้ไม่ว่ามัจจุราชกำลังย่องเงียบเข้ามา ในท่าเตรียมพร้อมที่จะเข้าขย่ำเหยื่อ เสียงโฮกขึ้นพร้อมกับการกระโจนเข้าขย่ำพ่อเฒ่าคำแสง ทีเดียวขาดใจตาย ยายเฒ่าจันอ้าปากค้างตัวสั่นงันงก ก่อนที่จะถูกขย่ำตายตามพ่อเฒ่าไปอีกคน เสียงโฮกขึ้นดังสนั่นไปทั่วราวป่า และมันดังไปถึงหมู่บ้าน ผู้ใหญ่เมืองพร้อมด้วยลูกบ้าน เดินมายังบ้านของพรานแม้น พรานแม้น พรานแม้น มีอะไรเหรอผู้ใหญ่ ข้าได้ยินเสียงเสือร้องมาจากชายป่า ข้านึกเป็นห่วงพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่กันสองคน ไม่รู้เป็นอะไรไปหรือเปล่า ไปสิผู้ใหญ่ข้าก็กำลังจะไปดูแกอยู่พอดี ทั้งหมดรีบไปยังกระท่อมชายป่า เมื่อเข้าไปใกล้กลิ่นคาวคุ้งเข้ามากระทบนาสิก ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่าง มันเพ่นแผวลงมาจากชายหายเข้าไปในป่า โธ่ไม่น่าเลยผู้เฒ่าทั้งสองข้าบอกให้ย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ยอมย้าย สภาพของสองเฒ่าดูน่าอเนจอนาถเครื่องในไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร กระจัดกระจายไปทั่ว หน้าท้องถูกฉีกถึงและกัดกิน และแน่เหลือเกินว่ามันเพิ่งจะละจากเหยื่อไปเมื่อครู่นี้เอง เขายังทันได้เห็น ผู้ใหญ่ข้าว่าคืนเนี่ยข้าจะนั่งซากของตายาย จะดีหรือพรานแม้น ห้างก็ไม่ทันจะได้ทำมันจะอันตรายนะพรานแม้นเหลียวซ้ายแลขวาก็เจอต้นจานขนาดใหญ่ ที่อยู่ไกลจากเรือนไปราว ห้าถึงหก เมตร ถึงแม้ว่าทัศนวิสัยการมองเห็นจะไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ลองมันเข้ามาหากินถึงชายป่าแบบนี้ มันต้องเข้าไปในหมู่บ้านเข้าสักวัน คิดคิดดูแล้วมันผิดวิสัยของเสือ ถ้ามันไม่บาดเจ็บ มันจะไม่เข้ามากินคนแบบนี้แน่ เอาละผู้ใหญ่ เดี๋ยวข้าจะไปส่ง แล้วจะกลับมานั่งห้างเฝ้าซากอยู่ที่นี่ ไม่ต้องไปส่งพวกข้าหรอก ข้ามันก็พรานเก่าจะกลัวอะไรวะ ว่าแต่เองจะไม่ให้ใครอยู่เป็นเพื่อนแน่นะ ไม่ต้องหลอกผู้ใหญ่ ต้นไม้มันเล็กๆ ถ้าขัดห้างก็ว่าไปอย่าง ข้ารบกวนผู้ใหญ่บอกลำไพมันด้วยว่า ให้ปิดบ้านให้ดี คืนนี้ข้าจะไม่กลับ เออ เดี๋ยวข้าจะบอกให้ ถ้าอย่างนั้นพวกข้ากลับละ เมื่อทุกคนไปแล้ว แม้นก็ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เอาผ้าขาวม้ามาผูกตัวเองไว้กับต้นไม้อีกชั้น ถึงมันจะไม่สูงมาก แต่ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน จนกระทั่งดึกสงัด เสียงจักจั่นป่าก็เงียบลงในบัดดล พรานแม้นประทับปืนเล็งไปยังร่างอันไร้วิญญาณของสองผู้เฒ่า เพียงไม่นานก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างกระโดดขึ้นชานที่ทำด้วยไม้ไผ่สำทับฟากสำหรับปูพื้นบ้าน น้ำหนักตัวอันมากทำให้เกิดเสียงดัง เขานั่งมองการเคลื่อนไหวของมันสักครู่ใหญ่ ก่อนที่จะสาดไฟฉายขึ้นบนฟ้า แล้วค่อยๆลดลงมาส่องไปยังหัวที่ใหญ่โต เขาลั่นไกออกไปในจังหวะที่มันจะพุ่งตัวลงจากกระท่อมพอดี ทำให้พลาดเป้าสำคัญไป พร้อมกับการกระโจนแผวหายไปในความมืดอีกครั้ง ยังไงเสีย คืนนี้เขาก็ยังไม่ตามมันไป เพราะมันอันตรายเกินไป จวบจนรุ่งสาง เขาไปดูยังจุดที่เจ้าเสือร้ายยืนอยู่เมื่อคืน ปรากฏว่ามันได้ทิ้งรอยเลือดเอาไว้ เขาตามรอยเลือดเข้าไปสักระยะหนึ่ง มันทิ้งรอยไว้พอสมควร พรานแม้นตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในยังหมู่บ้าน เพื่อแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ ข้าจะไปกับเอ็งนะพรานแม้น เอาอย่างนั้นเหรอจ๊ะผู้ใหญ่ ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปบอกลำไพก่อน เดี๋ยวผู้ใหญ่ตามข้าไปที่บ้านกันแล้วกัน แต่ข้าว่าผู้ใหญ่จัดการเรื่องศพของผู้เฒ่าทั้งสองก่อนไม่ดีหรือ ข้าว่าข้าไปกับไอ้เจิดสองคนก็พอ ไอ้เจิดเป็นเพื่อนกันกับพรานแม้น และมีศักดิ์เป็นน้องชายผู้ใหญ่ เออจริงสิ ข้าก็ลืมไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะให้มันไปหาเอ็งที่บ้าน จะได้มีเวลาพักกัน จ้าพ่อผู้ใหญ่ หลังจากนั้นพรานแม้นก็กลับมาที่บ้าน พ่อจ๊ะ ข้าสงสารพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเหลือเกิน เพิ่งจะเอาอาหารไปให้อยู่แท้ๆ แกทั้งสองน่ะหมดเวรหมดกรรมแล้วล่ะ พ่อจะเตรียมของจะออกแกะรอยตามไปจัดการมัน เพราะหญิงมันได้รับบาดเจ็บ มันก็จะเป็นอันตรายแก่ชาวบ้าน พ่อจะไปคนเดียวเหรอจ๊ะ พ่อผู้ใหญ่น่ะจะให้ทิดเจิดไปกับพ่อด้วย เอ็งไม่ต้องเป็นห่วง แล้วอยู่บ้านปิดบ้านปิดช่องให้ดีนะ อย่าเปิดประตูให้ใคร แม้แต่พ่อเองก็ตาม ลูกต้องท่องคาถาเปิดตาที่สามที่พ่อสอนไว้ทุกครั้งเข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้วจ้ะพ่อ ไอ้แมนโว้ย ไอ้แมน แกพร้อมหรือยังล่ะวะ เรียบร้อยแล้ว กล่าวพร้อมกับเดินลงเรือนไป ตรงไปยังบ้านของสองผู้เฒ่า ที่บัดนี้ได้มีคนมามุงดูกัน ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เอาล่ะ ในเมื่อแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า ไม่ได้มีลูกหลานที่ไหน ก็เผาแกไปทั้งกระท่อมนี่เลยก็แล้วกัน จะได้ไม่น่ากลัว ดีเลย ข้าสองคนไปก่อนนะ แม้นกับเจิดก็เดินหายลับเข้าป่าไป ทั้งสองก้มๆเงยๆ และหยดเลือดของมันก็เริ่มจะพบนานๆครั้ง อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะแห้ง หรือว่าเลือดมันอาจจะหยุดแล้วก็ได้นะ เจิดเอ่ยขึ้น ข้าว่าเราพักกินข้าวกันก่อนเถอะว่า พักให้หายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อ ทั้งสองนั่งพักกันที่ต้นพยุงใหญ่ เอ็งว่ามันแปลกไหมว่าไอ้แมน แถวเนี้ยไม่มีใครเจอเสือมานานแล้วนะ ป่าละแวกเนี้ยไม่เคยมีเสือมาก่อน แต่นี่มันเข้ามากินคนถึงในหมู่บ้าน ข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นเสือธรรมดาธรรมดานะ มันน่าจะเป็นสมิงนะข้าว่า สมิงอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะกระสุนธรรมดาธรรมดาของข้ายังเรียกเลือดมันได้เลย มันน่าจะเป็นเสือแก่ หรือไม่ก็เสือบาดเจ็บ ถ้าอย่างนั้นค่อยยังชั่วหน่อย ทั้งคู่กินข้าวแล้วก็ออกเดินแกะรอยกันต่อ ข้าว่าลอยมันหายไปแล้วว่ะ ขณะที่เดินเดินกันอยู่นั้น กลิ่นสาบของมันก็โชยเข้าจมูก ทั้งสองร่อนจมูกหาทิศทาง แม้นย่องย่องอ้อมไปทางหลังกอไผ่เหลือไว้เพียงแค่รอยของมันที่เพิ่งจะลุกจากไปไม่กี่วินาทีนี้ ทั้งสองค่อยๆย่องตามกันไป โดยที่มีเจิดคอยระวังหลัง รอยเลือดไม่มีให้เห็นยังไม่พอ ยังเป็นช่วงหน้าแล้ง จึงตามรอยเท้าไม่ค่อยเจอ กว่าจะเจอรอยมันอีกทีที่ริมห้วย แต่ก่อนจะก้าวลงห้วยนั้น กลับมีรอยเท้าคนที่ต่อจากรอยเท้าของเสือไป ทั้งสองหันมามองหน้ากัน ข้าว่า มันชักจะยังไงยังไงแล้วละวะไอ้เจิด สิ่งที่เห็นเนี่ยมันทำให้ข้าคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย เอ็งหมายถึงสมิงใช่ไหมวะ ไม่ผิดแน่ แต่ทำไมมันถึงไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่เลยวะ แต่มันก็มีความฉลาดกว่าเสือธรรมดามาก ด้านสมิงร้าย เมื่อคืนร่างเป็นคนแล้ว ก็เดินลงน้ำข้ามไปอีกฝั่ง ตรงหัวไหล่ขวามีบาดแผลจากการถูกยิง มันนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เลือดก็ไหลไม่ยอมหยุด บัดนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะต้องหาอาจารย์ดำ ผู้ถ่ายทอดวิชาสมิง และมอบน้ำมันสมิงให้มันใช้ แต่ตอนนี้กำลังของมันอ่อนแรงลงมาก และกว่าจะไปถึงป่าลึกที่อาจารย์ดำอยู่ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเสียเลือดจนหมดตัวไปก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะถูกพวกที่ตามไล่ล่ามานั้น สังหารตายก่อนก็เป็นได้ มันตัดสินใจลุกขึ้น แล้วกลายร่างเป็นเสืออีกครั้ง ก่อนที่จะทะยานออกไป มันต้องหาที่ปลอดภัย เพื่อที่จะติดต่อกับอาจารย์ของมัน ข้าว่าเราหาไม้มาทำห้างกันก่อนดีกว่าวะไอ้แมน มันใกล้ค่ำแล้วนา เออ ข้าว่าก็ดีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราเลือกต้นกันก่อน เมื่อเลือกต้นประดู่ใหญ่ที่อยู่ห่างจากต้นอื่นพอสมควร ถ้าลำต้นและใบไม่ได้ชิดกันมาก ก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นก็พากันตัดไม้ช่วยกัน เพียงไม่นานก็กลับมาช่วยกันทำห้าง ที่มีขนาดเล็กพอนั่งสองคน และจัดบังไพรเพื่อจะพรางตาจากการมองเห็นของสัตว์ ทั้งสองกินข้าวจากของที่เหลือจากการกินกลางวัน กินกันแบบง่ายๆ หลังจากนั้นก็ไปทำธุระส่วนตัว แล้วก็ขึ้นมานั่งสูบยาเส้นอยู่บนห้าง ที่มองไปก็เห็นลำห้วยมีน้ำไหลแค่ท่วมหลังเท้า แต่แล้วแสงไฟก็สว่างวาบไหว ก็ลอยมาแบบสูงๆต่ำๆ แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบ เผยเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน มันคือชายชราที่มีดวงตากลมโตสีแดงระเรื่อ เสื้อไม่ใส่ท่อนล่างใส่กางเกงเก่าๆแกนั่งบ้างลุกบ้างจนกระทั่งมาใกล้จึงรู้ว่าแกกำลังจับปลาจับกบจับเขียดเจิดยกปืนขึ้นแต่ถูกพรานแม้นดันปืนออกเป็นเชิงปรามอย่าทำอะไรแกเลยแกก็แค่ออกมาหากินเท่านั้นไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอกทั้งสองนั่งมองแกอยู่เงียบๆเพียงไม่นานแกก็เดินลับตาไป ส่วนสมิงไอเดชแห่งหมู่บ้านป่าอ้อที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านนาดำของพรานแม้นไปอีกสามหมู่บ้านมันได้ไปร่ำเรียนวิชามาจากอาจารย์ดำเป็นคนเขมร หวังเหลือเกินว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้เพื่อที่จะได้สาวบัวตองมาครองแต่พอมันฆ่าไอ้ยิ่งยศหนุ่มเมืองกรุงคู่แข่งตายสัญชาตญาณของความเป็นเสือทำให้มันกัดกินเครื่องในและเนื้อมนุษย์นับจากนั้นเป็นต้นมามันจึงติดใจในรสชาติของเนื้อมนุษย์และจะออกล่าเหยื่อในทุกๆวันโกนและวันพระ ในตอนนี้มันใช้พละกำลังเฮือกสุดท้ายของมันหนีมาเข้าฌานเพื่อจะขอร้องให้หมอดำผู้เป็นอาจารย์ช่วย อาจารย์โอ้ยอาจารย์ อาจารย์ช่วยข้าด้วย ฮะเสียงไอ้เดชนี่วะแกรีบเพ่งมองไปยังขันน้ำมนต์ที่กำลังหมุนติ้วด้วยกิริยามนต์ของแกเพียงไม่นานภาพศิษย์รักของแกก็ปรากฏ ไอ้เดชใครทำเองวะอาจารย์ช่วยข้าด้วยข้าไม่ไหวแล้ว เอ็งรอข้าประเดี๋ยวออกมาจากสมาธิก่อนเดี๋ยวข้าจะไป เพียงไม่นานหมอดำก็ถอดกายทิพย์มาถึงอย่างถ้ำที่ไอเดช ที่มันนอนเลือดไหลไม่หยุดอยู่บนเดินลาดหินในมุมหนึ่งของถ้ำไอเดชข้ามาแล้ว มันค่อยๆเผยเปลือกตาขึ้นอย่างยากลำบาก อาจารย์ เอ็งอย่าพึ่งขยับและไม่ต้องพูดอะไร ไอ้จุกเอ็งออกไปหาเหยื่อมาให้ไอเดชของเอ็งเร็วเข้า จะเป็นกวางเก้งหรืออะไรก็ได้ ประโยคหลังหันไปสั่งกุมารทองของตนก่อนที่จะร่ายมนต์ถอนกระสุนออกมาแล้วใช้ว่านยาใส่เข้าไปที่แผลเพียงไม่นานมันก็สมานและหายไปในที่สุดทางด้านไอ้จุกก็เข้าไปสิงร่างของกวางหนุ่มตัวเคืองแล้วรีบวิ่งไปหาอาจารย์ดำกับไอ้เดชที่ถ้ำแล้วออกจากร่างเจ้ากวางหนุ่มเจ้ากวางตกใจสุดขีดเมื่อมันมารู้สึกตัวอีกทีในถ้ำเสือแต่มันไม่สามารถขยับกายได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเสียงสวดมนต์บางอย่างกระชั้นรัวเร็ว ทำให้มันต้องเดินไปยังร่างของชายที่นอนอ่อนระหยโรยแรงอยู่ตรงนั้น มันเกรงตัวไม่ให้ตัวเองเข้าไปเพราะสำเนียกถึงภัยอันตรายที่รออยู่แต่ขาของมันกลับขยับย่างก้าวไปโดยที่มันไม่สามารถ จะต้านทานของหมอผีเฒ่าได้มันเดินเข้าไปจนชิดร่างของมัจจุราชคอของมันค่อยๆโน้มลงต่ำ ดวงตาของมันเหลือกลานอย่างน่าสงสารปากก็ร้องราวกับจะขอชีวิตน้ำตาไหลออกมาทั้งที่คอของมันโน้มลงไปจนถึงปาก สมิงร้ายในร่างคนที่บัดนี้ส่วนหัวได้กลายเป็นเสือแล้ว เขี้ยวอันแหลมคมของมันฝังเข้าไปยังลำคอของเจ้ากวางเคราะห์ร้ายเจ้ากวางเคราะห์ร้ายชักกระตุกก่อนที่จะแน่นิ่งไป ดูดเลือดมันเข้าไป ดูดมันให้หมดแล้วพละกำลังของเอ็งจะกลับคืนมา ร่างครึ่งสมิงของมันทำตามอย่างที่อาจารย์บอกมันรับรู้ถึงความกระปี้กระเป๋าร่างค่อยๆแปลเปลี่ยนไปเป็นเสือที่สมบูรณ์อีกครั้งมันพลิกตัวขึ้น กระชากหลอดลมเจ้ากวางหนุ่มที่มันตายแล้วจนขาดวิ่นแล้วเคี้ยวกันอย่างอร็ดอร่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็งหายแล้วและกลับมามีพละกำลังดังเดิมแล้ว และจงจำเอาไว้ว่าวันพระหรือวันโกนวันที่เอ็งแพ้ต่อธรรมชาติและวันนั้นจะเป็นวันที่แกเสื่อมถอยทั้งกำลังและวิชาอาคม แกจงเลี่ยงที่จะปะทะถ้าไม่เช่นนั้น เอ็งก็จะเป็นเหมือนดังเช่นวันนี้ ข้าจะระวังตัวอาจารย์เออถ้างั้นข้ากับไอ้จุกกลับก่อน กล่าวจบกายทิพย์ของอาจารย์ดำก็หายวับไปกับตาสมิงไอเด็ดกัดกินซากกวางจนหมดทำให้ตอนนี้พละกำลังของมัน กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง วันนี้ไม่ใช่วันโกนวันพระมันจะออกจัดการกับคนที่ทำกับมันบาดเจ็บปางตาย มันเพ่นโผนทะยานออกจากถ้ำขึ้นไปยืนที่ชะง่อนผาร้องคำรามเสียงดังสะท้านป่า ราวกับต้องการจะประกาศศักดาให้ฝูงสัตว์ในป่าและคนที่มันกำลังจะเป็นฝ่ายล่าได้รับรู้ถึงพลังอำนาจของมัน เฮ้ยไอ้แมนเอ็งได้ยินไหมเต็มสองหูเลยแหละ แล้วเอ็งว่าไงมันจะใช่ตัวเดียวกันกับไอ้ตัวที่เราตามไหมวะ ไม่ผิดแน่ดูเหมือนมันกำลังจะประกาศตัวเต็มที่พร้อมสู้แต่นี้ไปคงต้องระวังตัวอีกหลายเท่าเชียวละไอ้สมิงมันคงลอบไปรักษาตัวและต่อไปเนี้ยมันอาจจะเป็นฝ่ายตามล่าเราก็ได้ ก็ดีว่ะจะได้จัดการเสียทีเดียวให้จบๆจะได้กลับหมู่บ้านเสียทีเจิดกล่าวกับแมนแต่ไม่มีทางที่เจ้าสมิงมันจะเข้ามาซึ่งซึ่งหน้าเล่ห์ร้ายของมันยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่ามันกำหนดจิตรู้ได้ว่าสองคนที่ตามล่ามันนั้นเป็นใคร มันจึงเบนเส้นทางกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความโกรธแค้น จุดหมายของมันคือบ้านของพรานแม้น ลำไผ่ลูกสาวคนสวยของเขาที่ตอนนี้อยู่เพียงลำพัง ไอเดชในร่างเสือที่มีพละกำลังมาก มันวิ่งเข้ามาที่ท้ายหมู่บ้าน ตรงมาบ้านของเฒ่าเหยื่อของมัน ที่บัดนี้บ้านถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปเสียสิ้น มันแปลงร่างเป็นพรานแม้น แล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้าน หมาทั้งเห่าทั้งวิ่งหนี ด้วยเกรงต่อตบะบารมีเจ้าป่า บัดนี้มันมาถึงบ้านพรานแม้น มันเหยียบขึ้นบันไดไปจนเกิดเสียงรั่น แต่แล้วเมื่อยืนอยู่ตรงประตู แผ่นยันที่เสกปิดไว้ที่บานประตูด้านใน แผ่รัศมีออกมาจนมันต้องล่าถอยลงมาอยู่ใต้ถุนเรือน กลิ่นสาบเสือกระทบจมูกสาวลำไพก่อนที่จะมีเสียงร้องเรียกเธอมาจากด้านล่าง ลำไพ ลำไพเอ้ย ช่วยพ่อด้วย พ่อได้รับบาดเจ็บมา เธอมองลอดช่องไม้แตกที่รูไม่ใหญ่นัก ลงไปเห็นพานแม้นพ่อของเธอกำลังเอามือกุมท้อง ทำราวกับว่ากำลังได้รับบาดเจ็บ พ่อ พ่อได้รับบาดเจ็บมาเหรอจ๊ะ รอเดี๋ยวนะ ขอหาสมุนไพรก่อน เธอหยิบขวดน้ำมนต์เล็กๆ ที่บิดาให้ไว้มาทาที่ตาก่อนที่จะร่ายคาถา แล้วกั้นหายใจ ก้มลงมองไปยังจุดที่สมิงร้ายนอนโอดโอยอยู่นั้น ใช่แล้ว มันคือสมิงเสือลายที่ตัวใหญ่กว่าที่เธอเคยเห็นมาทั้งหมดเสียอีก เร็วสิลำไพ ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว จ้าจ้าพ่อ ได้แล้วจ้า ฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอหยิบหน้าไม้ที่เป็นหัวลูกดอกเป็นโลหะเงินบริสุทธิ์ ลงอาคมไว้ มันจะล้างอาคมและล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ ที่พ่อพรานของเธอปลุกเสกไว้ให้ หัวใจดวงน้อยเต้นแรง แต่เธอก็ควบคุมมันได้ ค่อยๆเลื่อนเปิดไม้กระดานที่เป็นช่องขนาดห้านิ้ว ก่อนที่จะเอ่ยบอกสมิงในร่างผ่านแมน พ่อจ๊ะ รับกระบอกน้ำก่อนนะ เมื่อมันแหงนหน้าขึ้นมา เธอก็ปล่อยลูกดอกหน้าไม้ออกไปทันที มันพุ่งเข้าที่ดวงตาของมัน แม่นราวกับจับวาง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของมนุษย์ ก่อนที่มันจะร้องโฮกออกมา พร้อมกับตีนแรงอยู่ใต้ถุนบ้าน ลำไพรีบปิดช่องวิ่งเข้าไปอยู่ในห้องนอน ปีนไปอยู่บนขื่อบ้าน มันเป็นที่สูงที่สุดของบ้าน เพื่อความปลอดภัยอีกชั้น แต่ที่หลังก็ยังสะพายกระบอกลูกดอกขึ้นไปด้วย ถึงแม้จะหนังเหนียวคงกระพันแค่ไหน แต่เมื่อเป็นทวารทั้งเก้า ก็ทำเอามันเจ็บปวดสิ้นท่า มันร้องโฮกโฮกอีกหลายครั้ง ก่อนที่จะสงบลง มันขาดใจตายในร่างเสือครึ่งคนอยู่ใต้ถุนบ้านของพรานแม้นนั่นเอง พอรุ่งเช้า ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้าน ต่างก็มายังบ้านของลำไพแต่เช้า ด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วเมื่อเข้าไปในเขตรั้วบ้าน ก็พบกับมนุษย์ครึ่งเสือนอนตายอยู่ใต้ถุนบ้าน ลำไพ ลำไพ ข้าผู้ใหญ่เมืองเองนะ เองปลอดภัยดีหรือเปล่า เธอผู้ไม่เคยประมาทตามคำสั่งของพ่ออยู่แล้ว เอาน้ำมนต์มาทาที่ตา แล้วบริกรรมคาถา แล้วมองทุกคนที่มาอย่างบ้านของเธอเต็มไปหมด จ้า พ่อผู้ใหญ่ เธอเปิดประตูเรือนลงมา พร้อมกับหน้าไม้ลูกดอกของเธอ หมายความว่าไอ้สมิงมันนอนตายอยู่ตรงเนี้ย เป็นฝีมือของเองหรือนี่นางลำไพ ถ้าไม่ใช้ลูกดอกหน้าไม้ ที่พ่อพานแม้นปลุกเสกไว้ให้ ฉันคงไม่รอดแล้วละลุงผู้ใหญ่ ไหน เรื่องราวมันเป็นยังไง ไหนลองเล่าให้พวกข้าฟังทีสิ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดออกมาจากปากสาวรำไพ เองน่ะ มันเก่งกล้าแล้วใจสู้ สมแล้วล่ะที่เป็นลูกพราน อย่าว่าแต่หนุ่มๆเลย ขนาดถ้าเป็นข้าเอง มีหวังว่าคงจะไม่รอดเหมือนกัน คงจะเป็นตัวนี้ล่ะที่มันกินผู้เฒ่าสองคน แต่ก็น่าแปลกที่มันเดินมาถึงกลางหมู่บ้าน เพื่อที่จะมาจัดการกับเอง มันคงจะแค้นที่พ่อของเองยิงมันได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ โธ่ไอเดช ข้าเตือนเองแล้วทำไมถึงไม่เชื่อข้าวะ อาจารย์ดำมองภาพลูกศิษย์ในขันน้ำมนต์ด้วยความหดหู่และโกรธแค้น ไอ้พานแมน มึงนี่สำคัญนัก ถึงกับทำไอ้เดชศิษย์ข้าต้องตายเชียวหรือวะ กล่าวจบก็ร่ายคาถากลายร่างเป็นสมิงไฟ โพนทยานไปราวกับหายตัวได้ พลานแม้นตอนนี้นั่งสมาธิญาณอยู่บนห้าง โดยมีเจิดนั่งอยู่ใกล้ๆ เขารับรู้ถึงการมาของบางสิ่งที่มีพลังด้านลบที่แรงกล้า เขารีบถอนออกจากสมาธิทันที เปลี่ยนมาเป็นกระสุนอาคมเร็ว เขาบอกกับเจิด ไม่ทันจะได้ถาม เสียงหัวเราะก้องกังวานในไพรก็ดังขึ้น แต่ทว่าจับทิศทางไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ต้องให้คนทั้งสองต้องรอนาน กลิ่นสาบเสือรุนแรง ก่อนที่เสือไฟจะปรากฏ นั่นนั่นนั่นมันเสือไฟนี่นะ เสียงละล่ำละลักของเจิด ฟังแทบไม่ได้สับ เจ้าเสือไฟอาจารย์ดำ ย่อตัวเตรียมทำท่าจะกระโดด แล้วมันก็เป็นดังคาด เมื่อมันกระโดดขึ้นมา ผ่านแม้นกับเจิดก็ลั่นไก่ขึ้นพร้อมๆกัน มันร่วงลงไปกระแทกพื้นดังพลัก แต่กระสุนก็ไม่ได้ระคายผิวของมันเลย กระสุนไฟไม่สามารถทำให้มันระคายผิวได้ <laughs> มีดีแค่นี้เหรอวะ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวตายเสียเถอะ ข้าจะแก้แค้นให้ลูกศิษย์ของข้า เมื่อข้าจัดการกับแกแล้ว ก็ไปจัดการกับอีนางตัวดีที่มันสังหารไอเดชศิษย์ของข้า พวกแกต้องตายกันทุกคน หมายความว่าลูกสาวข้าจัดการกับเสือสมิงลูกศิษย์เองแล้วอย่างนั้นเหรอวะ ก็เออสิ ข้าว่ามันควรจะหายกันสิวะ ลูกศิษย์แกฆ่าคนในหมู่บ้านของข้าไปสองคน ยังไม่พอยังเป็นคนชราที่น่าสงสารอีกด้วย ไหนไหนมันก็ชรา อีกไม่นานมันก็จะต้องตายอยู่แล้ว จะมาเป็นอาหารมันจะเป็นอะไรไปวะ พวกมึงอย่ามาถ่วงเวลาเลยจะดีกว่า ตายเสียเถอะพวกมึง ทีนี้ร่างเสือไฟ พันร่างกายก็เปลี่ยนไปเป็นอาจารย์ดำ มันบริกรรมคาถาบางอย่าง แต่พรานแม้นก็ไม่ปล่อยให้มันได้ท่องจบ กระสุนดังขึ้นอีกครั้ง ด้วยเพราะร่ายคาถายังไม่ทันจบ กระสุนลงอาคมของทั้งสอง วิ่งเข้าเจาะที่หน้าผากราวกับนัดกันไว้ สิ้นสุดกันเสียทีนะ ข้าก็ไม่อยากทำหรอก อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย เรื่องเนี้ยข้าไม่อยากให้มันแพร่งพรายออกไป เพราะการฆ่าคนยังไงมันก็ผิดกฎหมาย เก็บปลอกกระสุนของเราให้หมดเลยนะเจิด เมื่อทั้งสองจัดการเก็บหลักฐานแล้ว ก็กลับมาถึงบ้านในเย็นวันนั้น ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านทุกคนเป็นอย่างดี พ่อว่าอีกหน่อยเอ็งคงจะเป็นพรานสาวที่มีฝีมือของหมู่บ้านเป็นแน่นางลำไพเอ้ย ก็พ่อของลำไพเป็นพรานนี่จ๊ะ แล้วลูกไม้อย่างฉันน่ะจะหล่นไกลต้นได้ยังไงล่ะจ๊ะพ่อ สมิงร้ายแห่งหมู่บ้านชายดง ประพันธ์โดย รอรติการ